สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับช่อง PloyJay Story ค่ะ EP นี้พี่น้องค่ะอุ่นอวยแต่เช้าเลยค่ะ นัดกับนายหน้าคอนโดที่เราจะไปดูนะคะ แถวแถวพระตำหนักค่ะทุกคนเดี๋ยวขอไปก่อนเด้อค่ะเด้อพลอยจะถ่ายบรรยากาศวันนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ทุกคนช่วยเลือกเนี่ยนะคะว่าเฮาสิอยู่หม่องใด
ถูกของครับ Again, new option.
อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะคบไว้เผื่อเลือกนะคะ ทุกคน <laughs> ก็อันพลอยก็บอกอันนายหน้าทุกคนแหละค่ะว่าอันนี้พลอยก็คบไว้เพื่อเลือกเด้อเพราะว่าพลอยก็บ่แม่นคนในพื้นที่พลอยไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนไงคะเราก็ต้องเช็ค location ก่อนไปกันเลยค่ะ พี่น้องตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 11 โมงค่ะ ชีวิตอ่อนอวยคักนะคะไปชมกันเลยค่ะ ทุกคนว่าคอนโดวันนี้ที่เราจะไปดูนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ จะสวยไหมนั่นนู่นนี่จะ location ดีไหมไปชมกันเลยค่ะ นี่พออยู่แถวอันโรงจอดรถโรงแรมเด้อค่ะเราสิกำลังสิไปกันนะคะเนาะเช้านี่ขออภัยหลายๆในความอ่อนอวยป้าดพี่น้องเมืองของพออยู่ในหลังรถยังหลายอยู่พี่น้อง ก็ใช้เวลาประมาณ1นาทีค่ะ จากโรงแรมพลอยไปคอนโดไม่ไกลเลยค่ะทุกคน
มาจ้ะพี่น้องจ้าไปกันเลยค่ะ วันนี้เราจะไปกันที่คอนโดแรกที่เราจะไปนะคะ ของเช้าวันนี้ แต่ละมื้อแต่ละ day ของพลอยกับคุณเจเนี่ยโอ้ยพี่น้องค่ะอุ่นอวยวุ่นวายพายกระเป๋าเนาะค่ะเนาะเรื่องคอนโดนี่บ่แล้วจักเทื่อดอกพี่น้องค่ะตามหามันอยู่นี่แหละ38ตลบแล้วพี่น้องค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไปกันเลยพี่น้องคะตอนนี้พลอยอยู่แถวแยกศาลพัทยานะคะ ขับตรงไปอย่างเดียวเลยค่ะ ประมาณ 140 เมตร จากแยกศาลพัทยานะคะ อยู่ติดถนนเลยพี่น้องคะชื่อคอนโดว่า The Axis Condominium พัทยานะคะพลอยสิขึ้นไว้ให้เด้อพี่น้องคะสามารถ search ดูได้แล้วก็เช็ค Google ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะติดถนนเลยพี่น้อง location ถือว่าโอเค ไม่วุ่นวายไม่แออัดค่ะ เดี๋ยวไปดูกันข้างในนะคะพลอยนัดเอเจนซี่ไว้เด้อพี่น้องปะเดี๋ยวมาดูกันว่าคอนโดเนี้ยจะถูกใจไหมหรือว่าจะอยู่ใน choice เก็บไว้ในใจไหมคบเผื่อเลือกไหมอ่ะไปดูกัน มากันที่ห้องแรกค่ะ ห้องนี้พี่น้องคะมีครบครันค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ความรู้สึกแรกของพลอยโอเค spark อยู่ค่ะทุกคนเพราะว่ามันมีครบครันเนาะพี่น้องมีเครื่องซักผ้ามีกระทงกระทะมีจานหมอแหกแต่กระโปะมีเบิดเลยพี่น้องค่ะแล้วห้องน้ำก็โอเคนะคะ ความสะอาดที่หนึ่งเลยค่ะ ทุกคนความสะอาดใดก็คือว่าโอเคอยู่ใน choice แล้วค่ะ ถัดมาฝั่งนี้ค่ะเขาก็จะแยกเป็นโซนนะคะ สัดส่วนว่าห้องนอน ห้องทำกับข้าว ห้อง living room นั่งเล่น blah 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 นะคะโอเคอยู่พี่น้องค่ะมาทดสอบเตียงนะคะ ที่นอนนี่อย่าแข็งเกินไปพี่น้อง ถ้าแข็งเกินไปคุณเจเพิ่นเป็นคนที่ว่าซีเรียสกับพวกที่นอน อันนี้ก็คือว่าโอเคผ่านค่ะทุกคน โดยรวมแล้วพลอยชอบนะคะ เพราะว่าห้องเขาสะอาดค่ะ ถ้าห้องสะอาดแล้วเนี่ยพลอยรู้สึกว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของเขามีการใส่ใจใน แบบให้ลูกค้ามาเบิ่งนั่นนู่นนี่เนาะค่ะเนาะเข้ามาเบิ่งในห้องน้ำค่ะ ก็โอเคอยู่เด้พี่น้องว่าจังไดคะก็ดูสะอาดสะอ้านดีเนาะค่ะเอเจนซี่บอกพลอยกับคุณเจว่ามีอีกห้องหนึ่งที่อยากจะโชว์นะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันพร้อม ๆ กันเลยค่ะว่าความแตกต่างของห้องเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากไหมแต่ว่าห้องนี้เนี่ยไม่มี Wi-Fi นะคะทุกคนแต่ทุกคนต้องไปหาซื้อบล็อกที่มันเป็นกล่องอะค่ะของ Wi-Fi มาใช้เองเนาะค่ะพี่น้องก่อนจะเดินไปอีกอาคารหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านตรงส่วนกลางนะคะ ในตรงนี้จะเป็นส่วนกลางของคอนโดค่ะป๊าดพี่น้องคะใหญ่แท้พี่น้องบรรยากาศก็ดีเด้ค่ะ บรรยากาศของคอนโดนี้ก็จะเห็นเป็นวิวเมืองซะส่วนใหญ่ค่ะอ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะพี่น้องพลอยถ่ายบรรยากาศหม่องนี้ให้ทุกคนได้ชมกันแล้วจ้า แต่ว่ามุมนี้ก็จะเห็นเป็นวิวทะเลอยู่เด้ค่ะ พี่น้องเห็นบ่แนมไปฝั่งพุ่นก็จะเห็นเป็นวิวทะเลนะคะ ทุกคนก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ค่ะสระนงสระน้ำเขาก็มีการดูแลเนาะค่ะสะอาดสะอ้านจ้ะเห็นวิวเมืองเห็นวิวคอนโดอีกอาคารหนึ่งที่เราจะเดินไปค่ะทุกคน แต่ว่าก่อนไปนี่เขาต้องผ่านส่วนกลางนะคะ ก็จะเป็นฟิตเนสค่ะทุกคนป๊าดเปิดแอร์เย็นฉ่ำพี่น้องโอเคเลยรถเป็นแต่เลยเด้พี่น้องจ้าอันนี้โอเคเลยแล้วก็สะอาดนะคะ ชมบรรยากาศในส่วนกลางของคอนโดนี้เลยค่ะ มากันที่ห้องที่ 2 ค่ะ ความแตกต่างกับห้องแรกจะต่างกันยังไง เดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยค่ะ ห้องนี้ก็โอเคอยู่พี่น้อง แต่ห้องนี้ก็จะถูกลงมาค่ะ ถูกกว่าห้องแรกเนี่ย 1,000 บาทนะคะอ่ะมาดูตรง balcony นะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างตรงระเบียง ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป เห็นวิวก็ประมาณนี้ค่ะ ทุกคน แล้วก็จะมีที่กั้นเนาะพี่น้องประมาณนี้จ้ะโอเคอยู่พี่น้องคะก็ถามว่าความส่วนตัวของพลอยห้องแรกกับห้องนี้อันไหนชอบกว่ากัน ชอบห้องแรกมากกว่าค่ะ แต่ว่าดีไซน์ของห้องเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากเฟอร์นิเจอร์ built-in blah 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 เนี่ยก็คือกันพี่น้องคะแล้วก็รวมไปหมองนี้ที่โต๊ะแต่งหน้านั่นนู่นนี่ เตียงก็เหมือนกันเลยค่ะ ความนุ่มคือกันได้พี่น้องความแตกต่างของห้องนี้นะคะ ต่างกับห้องแรกยังไงก็คือว่าชั้นที่อยู่นะคะ จะต่ำกว่าได้พี่น้องคะน่าจะเป็นชั้นที่ 3 หรือชั้นที่ 4 นี่แหละพลอยบ่แน่ใจจำบ่ได้นะพี่น้องขอมากันที่ห้องที่ 3 ค่ะของเราในวันนี้นะคะ นี่พี่น้องคะก็จะเป็นวิวประมาณนี้เลยนะคะ ผู้ใดมักเห็นวิวเมืองเห็นแบบว่าถนนหนทางจังซี่ก็โอเคเหมาะสมค่ะ ทุกคนก็สิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องคะเลือกเอามักแบบใดจ้าเห็นเป็นวิวถนนเส้นนี้นะคะเขาเรียกว่าถนนเส้นทัพพยาค่ะก็สิเป็นวิวประมาณนี้เด้อพี่น้องป่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในเนาะว่ามันมีหยังที่ว่าให้พลอยได้ถ่ายนั่นนู่นนี่ให้พี่น้องได้ชมกันปะเข้าไปข้างในเลยค่ะ โซฟาก็จะเป็นประมาณนี้เฟอร์นิเจอร์ก็จะประมาณนี้ที่พลอยถ่ายให้ดู แต่ว่าบ่มีแนวกั้นเด้อพี่น้องนี่เห็นไหมมัน open แบบนี้เลยค่ะ ไม่มีอันแนวกั้นที่เป็นว่า อันห้องรับแขกห้องนอนพี่น้องมันก็สิโล่งๆประมาณนี้โซฟาก็สิเป็นประมาณนี้เนาะที่นอนก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากค่ะถามว่าห้องนี้โอเคไหมโอเคค่ะทุกคนเฟอร์นิเจอร์นั่นนู่นนี่สะอาดสะอ้านค่ะทุกอย่างโอเคเป๊ะเวอร์เลยพี่น้องแต่ว่าอันมองนี่ก็สิบีหมองกันเวลาเฮาเฮ็ดกับข้าวนี่มันก็สิย่านอันกลิ่นมันเข้ามาพี่น้องต่อให้มี hood เนี่ยเราก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าในเรื่องของกลิ่นอาหารเนาะพี่น้องจ๋าเอาบ่อยู่คือกันเด้อผู้ใดมากินปลาแดกแบบพลอยนี่เอาบ่อยู่นะจ๊ะบอกเลยกินนี่แรงมาก <laughs> โอเคพี่น้องค่ะอ่ะพลอยไทยรวมๆให้พี่น้องได้ชมกันเด้ออ่ะประมาณนี้เด้อจ้าแต่ว่าคุณเจบอกว่าฉันก็มักอันแรกที่ไปมึงมากกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ในใจยังคิดอยู่ในยังคือสิคบเพื่อเลือกหลายแท้พี่น้องค่ะอ่ะมาลงมากันที่ล็อบบี้อยากมาลองอินเทอร์เน็ตพี่น้องถามว่ามันมีอินเทอร์เน็ตบ่มันบ่มีเด้เฮาต้องไปซื้ออันบอกที่มันเป็นอินเทอร์เน็ตไว้เคลื่อนที่นั่นนู่นนี่บัดนี้อันคนที่เป็น agent เนี่ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิกลับไปออฟฟิศเพิ่นแล้วก็เอาอันอินเทอร์เน็ตนี่มาให้ทดลองว่าถ้าเฮามาอยู่อีหลีนี่เฮาต้องใช้อันนี้บ่อยากไปใช้เคเบิลติดตั้งให้มันวุ่นวายภายกระเป๋าอ่ะเพิ่นก็เอามาจากออฟฟิศเพิ่นพี่น้องโอ้เสียเวลาอีกขอโทษเพิ่นหลายๆค่ะที่เฮ็ดให้เพิ่นเสียเวลาแต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องค่ะการที่เราจะอยู่ที่ไหนนี่ถ้าอินเทอร์เน็ตบ่แฮงนี่มันหงุดหงิดพี่น้องจ๋าเฮ็ดหยังก็บ่ม่วนอีหลีเด้อันเฮ็ดงานก็บ่ได้โพสต์ให้หมู่เจ้าเห็นคลิปข่อยก็บ่ได้เด้พี่น้องมันก็สิวุ่นวายภายกระเป๋าไปมากกว่านี้เฮาก็ต้องทดสอบนะคะสรุปโอเคอยู่อินเทอร์เน็ตนะคะแต่ว่ากลับมาค่ะทุกคนกลับมาที่โหมดเดิมของเรานะคะคิดก่อนเนอะพี่น้องคะเอาเป็นว่ามื้อนี้ขอทบทวนนั่นนู่นนี่ก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวสิให้คำตอบเพิ่นยามแลงเนาะค่ะเนาะพลอยก็สิถ่ายบรรยากาศรอบๆถนนหน้าคอนโดให้ทุกคนได้ชมกันนะคะก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะพี่น้องก็กว้างขวางค่ะ location ก็ดีอยู่จ้าอ่ะไปกันเลยค่ะมื้อนี้พี่น้องกาตั้งแต่เช้ามาว่าได้กินข้าวกินน้ำเลยว่าสิกลับไปร้านเดิมพี่น้องจ้าเดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนไปกันที่ร้านเดิมค่ะร้านที่เมื่อวานที่เราไปกันเนาะค่ะเนาะเป็นร้านที่เปิด24ชั่วโมงเลยค่ะทุกคนไปกันเลยค่ะว่าอาหารเนี่ยวันนี้ที่พลอยจะสั่งจะเป็นอะไรไปชมกันเลยจ้า มากันแล้วค่ะทุกคนค่ะตอนนี้พลอยอยู่กันที่ร้านดอมพิซซ่าแถวพระตำหนักซอย5นะคะทุกคนโอ้โหเลิศสเบนเต็นเลยพี่น้องมื้อนี้บ่กินเป็นอาหารฝรั่งนะคะคือเก่ามื้อวานบันนอกแฮงพี่น้องกินผัดมาม่า <laughs> มื้อนี้กินต้มยำทะเลพี่น้องค่ะบ่ได้บันนอกดอกพี่น้องบ่รู้ว่าสิกินอีหยังเนาะค่ะเนาะก็กินอาหารกลางวันประมาณนี้ไปก่อนบ่มักอาหารฝรั่งพี่น้องเอาตรงๆเลยชอบกินอาหารไทยมากกว่านะคะบ่รู้ว่าเป็นหยังคือกินอาหารฝรั่งแล้วมันบ่อิ่มท้องมันต้องกินข้าวไหมพี่น้องคะทุกคนคะตัดภาพมาช่วงตอนเย็นนะคะวันนี้พลอยมากันที่ร้านแอนไอแลนด์ค่ะแถวๆพระตำหนักซอย5นะคะร้านใกล้ๆกับดอมพิซซ่าที่เรามาเมื่อกี้เลยค่ะขับเข้ามาในซอยก็จะเจอนะคะอาหารที่จะนำเสนอทุกคนวันนี้นะคะจากประเทศจาไมกานั่นเองค่ะทุกคนใครที่รู้จักบ๊อบมาเล่คนนี้เลยค่ะทุกคนเป็นเมืองแห่งเสียงดนตรีนั่นนู่นนี่อยากบอกว่า popular มากนะคะวันนี้พลอยมากินอาหารของจาไมกาค่ะทุกคนจะเป็นยังไงก็ไปชมกันนะคะประเทศจาไมกาทุกคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะคะแต่อยากบอกเลยว่า คนที่เขาวิ่งระดับโลกเนี่ยทุกคนมาจากประเทศนี้ซะส่วนใหญ่เลยนะ และประเทศนี้นะคะ ก็จะอยู่ในแถบแถวทะเลแคริบเบียนค่ะทุกคน นี่พี่น้องคะ อาหารนี่หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้อง หน้าตาอาหารเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับแบบแกงฟักทองบ้านเฮาใส่หน่อไม้อูใส่หน่อไม้ส้มจั่งซี้แหมพี่น้องค่ะ <laughs> โอเคนะ อันนี้มาเปรียบเทียบเฉยๆนะคะ แต่ว่าอร่อยนะคะทุกคน อันนี้คือครั้งแรกที่พลอยมากิน แล้วคุณเจก็เป็นครั้งแรก สรุปก็คือแซ่บพี่น้องคะ คลุกกับข้าวแล้วเหมือนคล้ายๆกับแกงฟักทอง แต่ว่าเขาจะมีกลิ่นอายของความสมุนไพรใบกังวานอะไรอย่างนั้นนะคะทุกคน ร้านเพิ่นพี่น้องคะ มาตามแมปได้เลยค่ะ แอนไอแลนด์ค่ะทุกคน ใครที่ชอบอาหารแบบพลอยนะคะ ต้องมาลองเลยค่ะที่นี่นะคะ ทุกคนค่ะ หนึ่งวันกับพลอยเด้อพี่น้องค่ะ มื้อนี้พลอยเก็บบรรยากาศดีๆมาฝากทุกคนค่ะ ใครชอบคลิปนี้คุณแม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยในการทำคลิปดีๆ ให้พลอยได้อยู่หน้าจอทุกคนไปนานๆนะคะ สำหรับ EP นี้พลอยก็ต้องขอบคุณและก็สวัสดีเด้อแม่เด้อ เจอกันใหม่พ้อกันใหม่จ้า สำหรับ EP นี้ บ๊ายบาย